ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ให้เลือดลมเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ แล้วก็ปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ จำง่ายๆว่าอยู่บริเวณกลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอย่างเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ เมื่อเราปล่อยวางผ่อนคลาย ได้อย่างแท้จริงนะจ๊ะ ใจจะไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ แล้วใจก็จะนิ่งอยู่ที่ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้อย่างเดียวเนี่ย จะนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่มเบาเบา ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้สำคัญที่สุดเลยนะจ๊ะตำแหน่งนี้เนี่ย เป็นตำแหน่งเดียว ที่เดียวที่สุดท้ายเนี่ย ที่จะหลุดรอดพ้นจากเงื้อมือพญามารได้ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ ที่เดียว ที่เรียกว่าเอกายนามัค ทางเอกสายเดียว เพราะว่าที่อื่นนะเขาคุมได้หมดแล้วนะ ทั้งอากาศโลก สิ่งแวดล้อมดินอากาศฟ้านะ ขันธโลกขันธ์ห้าของเราเนี่ยเขาก็คุมได้ ให้แก่ให้เจ็บให้ตายเนี่ย ให้มีความเสื่อมอยู่ตลอดเวลาเลย เสื่อมทุกอนุวินาที ทั้งหลับทั้งตื่น ไปสู่จุดสลายตลอด สัตวโลกก็ คือจิตใจ คุมได้เป็นช่วงช่วง ช่วงไหนที่ เขาเอาบาป ศักดิ์สิทธิ์เข้ามาบังคับ สอดละเอียดเข้ามาภายในบังคับได้ ความคิดคำพูดการกระทำของเราเนี่ย มันก็จะแตกต่างจากเดิมที่เราเคยเป็น คนดีๆเนี่ย เขาจะผ่านกันมาในกลางกาย สอดภาพสอดละเอียดเอาภาพนั่นแหละ เห็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นภาพในใจของเรา เช่นจะเป็นภาพดื่มน้ำเมาเจ้าชู้เล่นการพนันอบายมุข หรือเพลิดเพลินไปในทางโลก ไม่คิดในการสั่งสมบุญบารมี ไม่คิดเรื่องการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา เอาสังขารเอาทรัพย์ไปถล่มทลายเนี่ย ไปใช้ในทางที่ไม่เกิดประโยชน์ หรือสอนให้เรา คิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว มีความเห็นผิด ไปจากความถูกต้อง ดีงาม ไม่เชื่อเรื่อง กฎแห่งกรรม เรื่องนรกสวรรค์ภพภูมิอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น บางช่วงก็บังคับได้แต่บางช่วงก็บังคับไม่ได้ เมื่อฝ่ายบุญสอดละเอียดบุญศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ย ก็จะทำตรงกันข้าม คือสอด ความคิดดีพูดดีทำดี มีภาพดีๆเกิดขึ้นในใจของเรา อยากจะทำสิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นเหลือแต่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ เป็นจุดเล็กๆเท่ากับปลายเข็ม ถ้าลูกทุกคน ยึดตรงนี้ได้ โดยการหยุดนิ่งอย่างเบาๆสบายๆ จนกระทั่งใจเนี่ยนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล คือนิ่งแน่นแบบสบายเนี่ยอย่างนุ่มนวลมันซอฟซอฟละมุนละไม กายเบาใจเบา ตัวจะโล่งโปร่งเบาสบาย ตัวก็จะขยาย เป็นที่โล่งๆกลวงๆอยู่ภายใน ถ้าเรายึดได้นะจ๊ะ ความเบาสบายก็จะเกิดขึ้น และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งใจเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งขยาย ยิ่งสบายสบาย จนกลายเป็นความสุข ในระดับที่แตกต่างจากที่เราคุ้นเคย และในระดับที่เรารู้สึกพึงพอใจ อัศจรรย์ใจ ว่าความสุขอย่างนี้มีด้วยหรือในโลก และมีอยู่ในตัวของเรา เท่านั้น นอกตัวที่ผ่านมาเราไม่เคยเจอเลย นี่ถ้าเรายึดศูนย์กลางกายได้ ในระดับหนึ่งนะจ๊ะ ความสุขก็จะเกิดขึ้น ใจก็จะหลุดพ้นจากความมืด คือหลับตาแล้วมันไม่มืด หลับตาแล้วมันจะค่อยๆสว่าง ตั้งแต่เหมือนฟ้าสางๆตอนตีห้าในฤดูร้อนอย่างนั้นแหละ แล้วก็สว่างขึ้น สว่างขึ้น ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งสว่างเพิ่มขึ้น ยิ่งสว่างก็ยิ่งมีความผาสุก สุขกายสุขใจ เพลิน ไม่เบื่อ มีความเพลิดเพลิน อยากอยู่ตรงนี้ไปนานๆจนกระทั่งถึง จุด ที่ถูกส่วน ก็ตกศูนย์ หรือหล่นเข้าไปข้างใน บางคนก็อยากหล่นอย่างพรวดพลาด บางคนก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าไป ไปถึงจุดจุดหนึ่งก็จะมีดวงเกิดขึ้นมา เป็นดวงธรรมใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ไม่ใช่กลมแบนๆนะจ๊ะ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ เหมือนเป็นจุดสว่างบนท้องฟ้า ที่เราก็เห็นดวงดาวบนท้องฟ้า ในเวลากลางคืน อย่างเล็กขนาดนั้นนะ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ กลมรอบตัว อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ แล้วแต่ตามกำลังบารมีที่ไม่เท่ากัน จะปรากฏเกิดขึ้นลอยขึ้นมาอยู่ที่ฐานที่เจ็ด เป็นดวงใส มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ที่เพิ่มขึ้น ดวงนี้แหละ คือต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน เขาเรียกว่าดวงปฐมมรรค เรียกว่าหลวงปู่พระผู้ปราบมารเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เป็นธรรมดวงแรก ความบริสุทธิ์ที่เห็นได้ ความบริสุทธิ์ของใจ ที่หลุดพ้นจากนิวรณ์ทั้งห้า ในเรื่องเพศเรื่องความพยาบาท ความสงสัยความฟุ้งความท้อแท้หดหู่ ความง่วงอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น จะเป็นดวงใสๆประดุจปากประตูพระนิพพาน ถ้ายึดศูนย์กลางกายได้ใจเรามีที่มั่นแล้ว เหมือนมีป้อมมีค่ายมีป้อมปราการ ที่จะต่อสู้กับข้าศึก คือกิเลสได้ จะปลอดจากภัยทั้งปวง เช่นภัยในอบาย ภัยในสังสารวัฏ ภัยต่างๆเป็นต้น จะเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็น เหมือนแสงจันทร์ในคืนเพ็ญ หรือกว่านี้นะจ๊ะซึ่งไม่ทราบจะเอาไปเทียบกับอะไร คือมันเย็นตาเย็นใจเย็นสบาย นี่จ้าถ้าเรายึด ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ จะได้แบบนี้เป็นเบื้องต้น จากที่แคบๆที่เราไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย เริ่ม มาสู่ที่กว้างแล้ว โดยมีปากประตูเป็นดวงใสๆกำลังจะไปสู่ที่กว้างที่ไม่มีขอบเขต ที่จะขยายอาณาจักรแห่งธรรม และขับไล่อาณาจักรแห่งอธรรมออกไป ฝ่ายบุญฝ่ายพระก็จะได้ช่องตรงนี้แหละ ฝ่ายบาปก็เริ่มค่อยๆถอยออกไป จากภายนอกที่เขาบังคับอากาศโลกขันธ์โลกสัตว์โลกบางช่วง ตอนนี้เราก็จะเริ่มขยายอาณาเขตแล้ว ทางรอดทางแห่งชัยชนะมีอยู่ทางเดียว คือทางสายกลางภายในนี้แหละ ที่เราหยุดนิ่ง พอเห็นดวงใส ดีแล้วนะจ๊ะทำให้คล่องทีเดียว ให้ชำนาญ ให้เห็นตลอดเวลา ทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดิน กินดื่มทำพูดคิดหยุดนิ่งเลิ้มรสทำภารกิจอะไรก็ตาม จะหกเขมรตีลังกาไงก็ยังเห็นอยู่ เป็นดวงใส อย่างนี้จึงจะเริ่มใช้ได้ คือใช้ที่จะเดินทางต่อไปได้ ที่จะลื้อภพลื้อชาติลื้อวัฏฏะ ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ ตรงดวงใสๆนะลูกนะ ตรงนี้สำคัญทีเดียวตรงนี้แหละ พญามารก็กลัวนักกลัวหนา เกรงนักเกรงหนา เกรงว่าเรา รวมทั้งมวลมนุษยชาติ จะล่วงรู้สิ่งนี้ จึงพยายามปกปิดให้เป็นความลับของชีวิต แล้วก็เอาเครื่องล่อ มาหลอกมาล่อ ให้ใจของเราหลุดจากตรงนี้ ผ่านทางดวงตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ผ่านทางตาก็จะไปดึงดูดเอาภาพต่างๆภาพคนภาพสัตว์ภาพสิ่งของ ภาพสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเป็นต้น ที่จะดึงดูดตาดึงดูดใจเราหลุดจากกลาง ไปติดสิ่งเหล่านั้น ถ้าผ่านทางหู ก็จะได้ยินเสียง พยายามมาก็จะพยายามจะหลอกล่อ ด้วยเสียงที่จะทำให้เราเกิด ความพึงพอใจ ในระดับหลุดออกจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงเสียงพูด เสียงอะไรก็แล้วแต่ ที่ฟังไพเราะฟังแล้วดึงดูดใจได้ หลุดอีกแล้ว ยังไม่พอ มาทางจมูกอีก มันมาทางกลิ่น ก็จะเอากลิ่น เป็นเครื่องหลอกล่อ ดึงดูดใจให้หลุดจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ไปติดกลิ่น กลิ่นซึ่งมีนับกลิ่นไม่ถ้วน หลากหลายต่างๆนานาเนี่ย แต่กลิ่นนี้ดึงไม่ได้ก็อีกกลิ่นหนึ่ง สารพัดไปหมดเลย รสก็เช่นเดียวกัน ลิ้นที่รับรส รสก็มีหลากหลาย นับรสไม่ถ้วนเลย พญามารก็คาดหวังจะต้องมีสักรสหนึ่งเนี่ย ที่ทำให้เราติดอกติดใจดึงดูดระเบิดใจเราหลุดจากกลางได้ เช่นรสน้ำเมารสเปรี้ยวหวานมันเค็ม เฟื่อนจืดอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ยังไม่พอเอาทางสัมผัสอีก สัมผัสทางกาย ให้สิ่งที่สัมผัสผ่านระบบประสาท ปลายประสาท ให้ชีวิตเราตกเป็นทาสของระบบปลายประสาทที่สัมผัส ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่สามารถดึงดูดใจของเราไปติดอยู่กับสิ่งนั้น แล้วหลุดจากกลางกายฐานที่เจ็ด ยังไม่พอพามาทางใจอีก ให้คิดไปสารพัดเพลิดเพลินกันไป เพลินในเรื่องในอดีตที่ผ่านมาก็ตาม หรือเพลินในเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือวนเวียนอยู่กับสิ่งแวดล้อมเนี่ย คิดวิตกกังวลบ้างวาดฝันบ้างอะไรสารพัด ตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรทั้งหมดเหล่านี้ถูกดึงไปหมดเลย พญามารก็หลอกล่อ ตรึงเอาไปติดอย่างนั้น เมื่อตรึงไปติดตรงนั้นได้แล้วคราวนี้เขาก็พยายามถล่มทุกอย่างเลย ทั้งสิ่งที่มีและสังขาร ที่มีเอาไว้สำหรับที่จะ ขยายอาณาจักรแห่งธรรมเข้าไปสู่ภายในเนี่ย เขาถล่มทลายหมดเลย จนกระทั่งเกิดมาแก่ฟรีเจ็บฟรีแล้วก็ตายฟรี มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วนก็ยังไม่รู้อะไรเลย ยังไม่พอยัง บังคับให้สร้างบาปอกุศลกรรม เอากฎแห่งกรรมมาบังคับอีก ให้ทำสิ่งไม่ดีแล้วก็ พอบังคับได้ก็เอาผังที่บังคับได้นั้น บังคับต่อไปอีก พอตายแล้วก็ดูดไปอีกไปสู่อบาย สร้างภพภูมิรองรับ สร้างกายรองรับสร้างสิ่งแวดล้อมรองรับ สารพัดไปหมดเลย แล้วก็กำหนดกาลเวลาของการ ใช้กรรมอะไรต่างๆเหล่านั้น คือพญามารว่าเองชงเองกินเองกำหนดกฎเกณฑ์เองทั้งหมด ก็เสียเวลาของชีวิตไปทุกข์ทรมานอีก ในอบายนับไปถ้วนอีกแล้ว ก็จะมาเป็นมนุษย์ได้ก็ลำบากก็ต้องผ่านขั้นตอน จากมหานรกมาอุสธนรก มายมโลก ออกจากยมโลกมาเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มาเป็นมนุษย์ก็ไม่ให้รู้เหมือนเดิมอีกติดอย่างเดิมอีก จะเห็นได้ว่าสิ่งทั้งหมดนี้พญามารบังคับไว้หมดเลย เหลือทางรอดทางเดียว คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ เมื่อเรายึดได้ ด้วยใจที่หยุดนิ่ง ภายหลังจากที่เรา เบื่อหน่ายในทุกสิ่ง โดยพิจารณาสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายไปตามความเป็นจริง ว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเนี่ย พอเบื่อหน่ายก็คลาย ความผูกพัน พอคลายก็ปล่อยวาง ใจก็กลับมาหยุดนิ่งตรงนี้ เป็นดวงใสๆ เมื่อได้ดวงใสๆแล้วต่อจากนี้ไปเราก็เป็นฝ่ายรุกบ้าง คือหยุดนิ่งเข้าไปในกลางดวงใสๆ อย่างสบายๆ นิ่งดิ่งไปตรงกลางตรงนั้นแหละ กลางทุกสิ่ง ทุกอย่างที่ขวางหน้า อะไรที่ผุดผ่านมาที่ขวางหน้าครับ ดิ่งผ่านไปให้หมดเลย ด้วยใจที่หยุดนิ่งแน่นเพิ่มขึ้น คือหยุดในหยุด นิ่งในนิ่งเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุด ไม่ยั้งเลย ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ในกลางนั้นน่ะ ที่ขยายออกไปทุกทิศทุกทาง จะขยายไปรอบตัว ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้ง ยิ่งผ่านกลางเข้าไปเรื่อยๆ กลางซึ่งมีกลางที่อยู่ในกลางของกลาง ไม่ซ้ำกลางกันเพิ่มขึ้น ใจก็ยิ่งนิ่งดิ่งลงไปเลยไม่หยุดไม่ยั้ง ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุด ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆก็จะผ่าน กลางดวงกลางกายต่างๆมีชีวิตอีกหลายระดับที่ผุดผ่านขึ้นมา จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรม ที่เป็นองค์พระใสๆเกศดอกบัวตูมสวยงามมาก ใส บริสุทธิ์ ในอริยบทสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งเข้าไปในกลางท่านเข้าไปอีก เราก็จะถูกปรับสภาวะ จากการที่เคยเห็นด้านเดียว เช่น กายมนุษย์หยาบ อยากเห็นข้างหน้ามองไปข้างหน้า อยากเห็นข้างหลังก็ต้องกลับหลังหัน อยากเห็นข้างบนก็ต้องเงย อยากเห็นข้างล่างก็ต้องก้ม อยากเห็นซ้ายก็เหลียวซ้ายอยากเห็นขวาเหลียวขวา แต่พอไปถึงกายธรรมการเห็นก็ถูกปรับสภาวะ อันนิ่งอย่างเดียวในกลางองค์พระธรรมกาย ก็เห็นทีเดียวทั้งซ้ายขวาหน้าหลังล่างบน ซึ่งมันอัศจรรย์นักทีเดียว การเห็นอย่างนี้เป็นการเห็นที่วิเศษจริงๆแล้วก็แจ่มแจ้งเพราะเห็นรอบด้าน เห็นทุกด้าน เป็นการเห็นที่แตกต่างจากการเห็น ที่เราเคยเห็นอย่างนั้น หรือแม้แต่ เทวดาเห็น ยิ่งกว่าตาทิพย์ของเทวดา ยิ่งกว่าดวงตาของพรหมหรือรูปพรหมทั้งหมดเลย ภาษาบาลีก็เรียกว่าวิปัสสนา การเห็นที่แตกต่างกันนี้แหละ พอเข้าถึงธรรมกายได้คราวนี้ก็จะสนุกกันใหญ่แล้ว ได้เรียนวิชาธรรมกาย วิชาธรรมกายต้องเรียนด้วยธรรมกายจากพระธรรมกาย พระธรรมกายในตัวของเราจะต้องไปศึกษาเรียนรู้จากพระธรรมกาย ที่ เก่าๆแก่ๆโน้น โดยวิธีหยุดก็นิ่งอย่างเดียวนี่แหละเข้าไปเรื่อยๆ และอาณาจักรแห่งธรรมเราก็จะค่อยๆขยายกว้างขึ้น ซึ่งพญามารกลัวนักกลัวหนาทีเดียว นิ่งเข้าไปเรื่อยๆเลย ดิ่งเข้าไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นโลกพยายามฝึกกันให้ได้ตรงนี้นะจ๊ะ เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวคืนเดี๋ยวก็จะหมดเวลาของชีวิต เพราะนั้นทุกอนุวินาทีเนี่ย จะว่างเว้นจากการฝึกตรงนี้เอาให้ดีทีเดียว แล้วเราจะได้หลุดพ้นจากเงื้อมือพญามารได้ เปลี่ยนจาก เฉลยศึกธรรมดาก็เป็นเฉลยศึกกิตติมศักดิ์ จนกระทั่งพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของเขา พ้นยังไม่พอยังบังคับเขาได้อีก ถ้ายิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุด เพราะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ให้ลูกทุกคนนิ่ง หยุดนิ่งกันเรื่อยไปเลย ให้ใจหยุดในหยุดหยุดในหยุด ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง กระแสทานแห่งบุญที่เราทำมาทั้งหมดนั่นแหละ ยิ่งจะปรากฏให้เราเห็นชัดแจ่มแจ้งขึ้นมาเลย บุญก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นทับทวีเลย เพราะนั้นลูกทุกคนให้หยุดนิ่งกันต่อไปนะจ๊ะ